สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ลุงรินชะอำพาชิมนะครับพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับมาชมสะพานแห่งประวัติศาสตร์กันนะครับสะพานข้ามแม่น้ำแคว หรือว่ารู้จักกันในนามของ เส้นทางรถไฟสายมรณะนั่นเองนะครับ สำหรับสะพานนี้นะครับมีต้นกำเนิดในช่วงของสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับจากที่กองทัพญี่ปุ่นเขาได้เกณฑ์เชลยศึก ฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับที่ถูกจับได้นะนะครับอย่างเช่นพวกทหารอังกฤษอเมริกันออสเตรเลียฮอลันดานิวซีแลนด์เหล่านี้มาร่วมก่อสร้างทางรถไฟนะครับแต่ว่า จุดสำคัญก็คือระหว่างการก่อสร้างนะครับนะก็จะบอกว่ามีเชลยศึกหรือว่าแรงงานที่ถูกเกณฑ์มานะครับเสียชีวิตนับแสนคนเลยทีเดียวนะครับด้วย เหตุปัจจัยต่างๆนะครับนะหลายประการด้วยกันนะครับ ก็ถือว่า เป็นเส้นทางรถไฟสายมรณะจริงๆนะครับคือบางคนก็บอกว่าหนึ่งไม้หมอนที่นำมาสร้างทางรถไฟนี่นะครับเท่ากับหนึ่งชีวิตของเชลยศึกนะครับนะที่ถูกเกณฑ์มานั่นเอง นะครับ สำหรับสะพานแห่งนี้นะครับนะเปิดใช้เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะครับก็อยู่ในช่วงสงครามโลกเลยครับแต่ว่าพอมาปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ก็โดนระเบิด จากเครื่องบินของฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับทิ้งระเบิดมาเสียหายตรงช่วงกลางสะพานนะครับทำให้ต้อง ซ่อมบำรุงกันใหม่นะครับถึงเปิดใช้งานได้ สะพานแห่งนี้นะครับทีแรกสร้างเป็นสะพานไม้นะครับท่านผู้ชมครับ ครับแต่ว่าหลังจากที่สิ้นสุดสงครามโลกแล้วรัฐบาลไทยก็ซื้อสะพานนี้และเส้นทางรถไฟตรงนี้นะครับจากอังกฤษนะครับห้าสิบล้านบาทแล้วก็มาเปลี่ยนโครงสร้างบางจุดนะครับให้มั่นคงแข็งแรงขึ้นโดยใช้เหล็กนะครับในการเป็น ก่อสร้างนะครับนะ บางช่วง ตรงพื้นที่เป็นเหล็กแผ่นเหล็กนะครับที่เขาปูไว้ตรงนี้นะครับดั้งเดิมนี่ลุงรินจำได้ว่าสมัยเรียนมัธยมเคยมาเที่ยวนะครับตอนนั้นก็ช่วงล่างจะไม่มีเหล็กแผ่นเหล็กแบบนี้นะครับจะเป็นไม้หมอนนะครับนะ วางไปโชว์ให้เห็นชัดๆกันเลยนะครับ ก็ค่อนข้างอันตรายในสมัยนั้นที่ที่เดินชมนะครับแต่ตอนนี้ก็ปลอดภัยมากขึ้นนะครับนะนักท่องเที่ยวสามารถเดินชมกันได้นะครับโดยปลอดภัยมากขึ้นแล้วนะครับ ช่วงงานสัปดาห์แสงสีเสียงนี่นะครับ ก็ เขาจัดเป็นประจำใน ประมาณปลายเดือนธันวาคมของทุกปีนะครับ โรงเรียนมานี่ก็มาถ่ายทำคลิปไว้ในช่วงของกลางคืนนะครับที่เขาจัดงานแสดงนี่ใครที่ อยากชมนะครับนะว่าเขาจัดได้ยิ่งใหญ่ตระการตานะครับทำฉากสงครามได้เหมือนจริงขนาดไหนนะครับนะแสงสีเสียงกระหึ่มขนาดไหนก็ไปดูได้ในคลิปที่ลุงรินทำไว้คลิปที่แล้วนะครับนะฉากรบนี่โอ้โหดูเดือดเลือดพล่านเหมือนอยู่ในสมรภูมิจริงๆเลยทีเดียว นะครับ ก็ติดตามช่องลุงรินชะอำพาชิมนะครับคลิปดีๆมากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวดังๆร้านอาหารเด่นๆนะครับอร่อยๆนี่นะครับลุงรินก็ไปหลายที่เลยทีเดียว ระวัง ครับนี่ก็เป็น เครื่องมืออะไรต่างๆนะครับที่เขา จัดไว้นะครับเพื่อที่จะใช้ในตอนกลางคืนนะครับในการตอน ทำการแสดงแสงสีเสียง ครับนี่เป็นแม่น้ำแควใหญ่นะครับในช่วงที่สะพานนี้ข้ามนะช่วงเย็นๆบางวันนะครับจะเห็นเรือท่องเที่ยวเขาพายเรือแคนูเรือเรือคายักอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ มาล่องลำน้ำกันนะครับสวยสดงดงามเลยทีเดียวเนื่องจากเป็นลำน้ำที่ ราบเรียบนะครับช่วงนี้เป็นช่วงโค้งด้วยลมแรงมากเลยสักครู่นี้ที่เห็นป้าอ้วน นะครับ นี่ครับ วิวช่วงนี้ก็งดงามนะครับนะ สงบดีนะครับตรงนี้เป็นคล้ายๆวัดจีนนะโรงเรียนไม่ทราบกันว่าเป็นวัดอะไรมี รูปประติมากรรมรูปปั้นของเจ้าแม่กวนอิมนะครับที่ คนไทยเชื้อสายจีนนับถือกันมาก ครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับติดตามรับชมคลิปที่ลุงรินไทยทำนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ